มาเลยครับ สวัสดี เอฟ ซี ครัวลุงเด่น Family โอ้โห มาได้ยังไง สวัสดีผู้จัดการส่วนตัวครับ
ค่ะสวัสดี เอฟ ซีค่ะ
มาแล้วนะครับพาผู้จัดการมาเที่ยวทะเลกันสักหน่อย เราขับรถออกจากบ้านพ่อมาแล้วเมื่อวานนี้เมื่อเช้านี้เอารถไปต่อภาษี
ค่ะ
ไปกินข้าวกินปลาไปดูได้ในช่องหลักนะครับ
จ้า
วันนี้ก็เลยพอเอารถไปฝากบ้านพ่อเสร็จก็ขับรถมาเที่ยวทะเลกันดีกว่า
ตื่นขึ้นมาถึงบางแสนเลย
เออน้องไฟหลับไปตื่นมา ถึงบางแสนซะแล้ว เธอคิดว่ารถเรานี่
เขาได้
หลังคาชนไหม
ไม่ชนเราเคยออกนี่แม่นบ่ล่ะ แค่สีแคบๆวะ
ตรงนั้นมันมีตลาดเลยเธอ
ใช่มันมีตลาดแต่ว่า เอารถเข้าไปเขาเสียค่าบัตรนะ
เสียก็ไม่ว่านะ เพราะเดินก็ไกลนะ เธอดูหลังคาพี่นะ พี่เกี่ยวหลัง
ได้ได้ได้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเยอะ
เกี่ยวเอาพี่ดูหลังคาให้ผมหน่อยนะพี่ <laughs> พี่ช่วยดูหลังคาให้ผมหน่อย ได้ไหมได้นะ
ได้
เออได้อ๋อมีมีคนบอกให้อยู่
ใจดีขอบคุณค่ะ
พี่ใจดีเออครับ ไม่ใช่ไปเอาสายไฟเข้ามาเป็นพวงเลย รถเราหลังคาไม่เหมือนคนอื่น อัลโหลอัลโหล
โคกหินขายน้ำเด่นดีจอดใกล้ๆรถนี่น้องเด่นนี
อืม่ เธอจะได้คอกมันเป็นทางไม่ใช่ที่จอดรถเนี่ย
หาอะไรก็เขาทำเป็นล็อกที่จอดรถแล้ว
นี่ คือที่บางแสนนี่ขึ้นชื่อเรื่องอ่างศิลาครับ อ่างศิลาก็คือขายครกหินกัน
เอาขึ้นมาจอดตรงนี้
มันไม่ได้จอดมันไม่ได้ที่ให้จอดรถ
เอาบอก
เดาเอาว่าไม่อาจจะไม่ใช่
ก็ยังเขาตีเส้นเหลืองก็น่าจะใช่
ตรงเนี้ยใช่แถวเนี้ย เธอซื้ออะไรนะฝ้าย
ชุดไปฝากพี่รัฐ
เอาไปซื้อเสื้อให้แมวมันไม่ใส่ไม่ได้
ใส่ได้ชุดนอนไง
อย่าไปซื้อเยอะเธอลองลองถ่ายพี่หน่อยสิ เธอถ่ายพี่หน่อย สวัสดี เอฟ ซี ยังเป็นทางการนะครับ มาวันที่มากรุงเทพกี่วันแล้วเนี่ยพี่มาคนเดียวสักห้าวันแล้วมั้ง
ค่ะประมาณนั้น
ห้าวันแล้ว กระเป๋าไม่ไม่รูดซิปนะ
<laughs> เงินหมดวะ
พี่เราสังเกตดูสองวันเลยพี่ไม่เคยได้รูดซิปกระเป๋าเลยเพราะว่า
<laughs>
มัน มาใหม่ๆนี่รูดแบบแน่นปึ๊กนะ
มันเป็นยังไง อ๋อ
รูดอย่างนี้นะรูดปุ๊บแล้วก็แบบ
อ่าอ่าอ่า
เดินถ้าเดินเดินอย่างนี้นะ
อ๋อ
อ่า พอมาวันที่พอมากรุงเทพวันที่ห้ามาปุ๊บเนี่ยสังเกตได้ตั้งแต่อยู่ในรถละ
ตอนนี้อะ ตอนนี้ เออ
เนี่ย
รู้เลยว่า
เดินเดินอย่างนี้เลยเดินอย่างนี้เลยเนี่ยมันไม่ได้รู้มันบ่งบอกว่า เนี่ยการมาการมาเดินทางแล้วมันเป็นยังไง
อืม อืม
เดี๋ยวแว่นตาพี่ไปไหนวะแดดแรงมากเลยเดี๋ยวหาเสื้อก่อนเดี๋ยวไปเดินดูเพราะมาถึงตอนเย็นๆน่าจะมีของดีอยู่ฝั่งนู้นเนาะไป
เอา ค่ะ ไปเดินดูที่ท่าเรือหน่อยเนาะ
จ้ะ จ้ะ หาหาแว่นตาก่อน
จ้ะ
นานหรือยังเธอ
ตั้งแต่หนูไม่สบายรอบนู้นอ่ะ
อ๋อรอบนั้นมาเดี๋ยวมันน้องฝ้ายเจอทะเลปุ๊บเดี๋ยวก็ป่วยแล้ววันนั้นก็ส่งเครื่องส่งขึ้นเครื่องกลับนะ
ใช่
มาถึงบางแสนนี่แหละบอกไม่ไหวแล้วก็เลย จองตั๋วเครื่องบินจากที่นี่แล้วก็
มารอบนั้นไม่สบาย
เออ ไม่ละ
มันไม่ได้เล่นทะเลเลย
คือ วันนั้นเราคืนนั้นเราไปนอนที่หาด อี โอ ดี นี่เนาะจำได้อยู่เนาะ
แมน
ฝ้ายไอทั้งคืนแบบไอหนักมากเลยไอแบบ ไอจนคิดว่าเป็นโควิดนั่นแหละ ไอแบบไอแบบหนักเลยก็เลยแบบมาถึงที่นี่ก็เลยว่า เราก็มีประกันชีวิตอยู่เราจะ admit แถวนี้ก็กลัวค่าห้องค่าอะไรแพงเกิน กลัวจะไม่มีใครดูแลแบบเต็มที่อะไรเงี้ยกลัวค่าใช้จ่ายมันจะบานปลาย ก็เลยให้จองตั๋วเครื่องบินเราไปรักษาที่เชียงรายเอาเพราะว่าเราไปโรงพยาบาลเอกชนที่เชียงรายแต่ว่าเราก็ เรารู้ limit อะ ว่ามันเท่าไหร่เท่าไหร่อย่างเงี้ยถ้ามันเกินสามวันก็บอก <laughs> หมดค่าค่ารักษาหมดเลยนะหมอบอกบอกงั้นหายแล้วค่ะ
พอแล้ว
<laughs> หายไปไป
ยอม ยอมจำนน
ยอมจำนวน หมอเขาชอบบอกนะอะไรนะตอนนี้ค่าวงเงินของคุณ
ใกล้จะหมดแล้ว
ใกล้จะหมดแล้วเนี่ยพอวันที่สามก็หมดแล้วเขาบอกวงเงินหมด หายแล้วค่ะ
หายแล้ว
หมอบอกอุ้ยแต่ว่าหมอเช็คดูขออีกคืนนึงนะอ๋อไม่เป็นไรหายนี่แข็งแรงแล้วออกดีกว่า แล้วยังไงก็เสียส่วนต่างกันแล้ว
เดี๋ยว
ทั้งที่มีประกันชีวิตก็เสียส่วนต่างที่ก็เป็นหมื่นอ่ะ
โอ้เกือบหมื่นอ่ะ
เออ มัน
ค่าที่พักค่าหมอค่า
ค่ารักษาไปนอนสองคืนสามคืนก็สี่ห้าหมื่นสามสี่หมื่นนี่ประกันจ่าย จริงๆประกันเรานี่มันคุ้มครองแค่สามสี่หมื่นเองเหรอเธอ ป่วยที่สามสี่ห้าหมื่นเนี่ยเขาบอก
ไม่ประกันมันจะเป็นอย่างนี้
โอ้ย
ประกันมันจะเป็นอย่างนี้ลุงเด่น มันจะมีส่วนต่างค่าห้องค่าพยาบาล ค่าหมอ
เมื่อก่อนตอนผมอายุ สามสิบกว่ายี่สิบเก้าสามสิบนี่แหละ ทำประกันชีวิตเราเรา จะไม่ซื้อตัวตัวรักษา ผมห่วงว่าแก่มาจะมีเงินเก็บไหมผมก็ไปซื้อตัวเองเงินเก็บอายุห้าสิบมาจะมีเงินเก็บห้าหกแสนอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ซื้อประกันอุบัติเหตุเราเดินทางบ่อยตายมาได้ล้านสองล้านไปซื้อตัวนั้นอ่ะ
อืม
สามเดือนกี่หมื่นนะไม่รู้อะทุกวันนี้ก็ยังจ่ายอยู่นะ แต่ว่าเวลาป่วยมาไปนอนโรงพยาบาลไม่มีรักษา คิดผิดอ่ะ ก็เลยต้องไปซื้อประกันอีกเล่มหนึ่งเพื่อที่จะซื้อตัวรักษาอย่างเดียวเลย ซื้อตอนนั้นก็ยังไม่เคยผมยังไม่มีประวัติในเคสการเคลมไปรักษาโรงพยาบาลไง ก็เลยต้องจ่ายประกันสองเล่ม ทุกวันนี้
เปิดไลน์ เปิดค่ะ อะไรจอ จอปู
จ้า
อ๋อ กล่องละยี่สิบบาทจ้า
โอ้ใหญ่เลย
ใจดีเนาะ
มาดูนี่ตลาดนี้ยังไม่เคยมาเดินเลยนะครับ ตลาดอ่างศิลา โอ้ รถไปทางนี้เหรอเธอ เมื่อกี้เรา
เขาจะไปท่าเรือนู่นไง ส่งของเอาของเอากุ้งเอาหมึก
เออ แคมปิ้งได้ไหมครับแถวเนี้ยขอจอดนอนได้ไหมเนี่ยไปดูกันนะ เดี๋ยวคืนนี้มาบางแสนเราเคยไปนอนโรงแรมนั้นไม่แพงมาก ก็อาจจะไปนอนโรงแรมก็ได้
ค่ะตื่นเช้าว่า
เพราะเราเก็บแบตเตอรี่ไว้พรุ่งนี้เราไปแถวพัทยา
ตลาดตลาดใกล้ที่พักเราก็ ปลาหมึกหรือว่าปูอะไรสดมากเลยนะ
อ่า
ถูกด้วย
เดินมานี่หอมหอมหอม
ของปลาแห้ง
หอมปลาหมึกอ่ะ
หมึกแห้ง
โอ้ยเธอพี่จะกินหมึกกระตอยอ่ะเธอ ตอยไข่ไหมเนี่ย
จอย ค่ะ
เดี๋ยวพี่จะซื้ออยู่กระตอย
อยากกินก๋วยจั๊บ ดำด
ปูดำเดี๋ยวไปกินปูไข่เลย ไข่สี่ร้อยห้าสิบเธออยากกินไหมล่ะ
ำถ้าได้อยาก
ฮะ
ถ้าได้อยาก วันนี้กินอะไรไม่รู้จริงๆเลย
หมึกดองหมึกไข่หมึก
โอ
ดอง้
ยำไข่ โอ้
ไข่แมงดา
โอ้ยน้ำลายไหลขนาดไม่อยากเลยขนาดไม่หิวได้นี่
กินนี่เดี๋ยวจะเลี้ยง นั่นน่ะก๋วยเตี๋ยวร้านไหนเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เลี้ยง ตรงนั้นไหมโฮเด้งไหม มาถึงทะเลทั้งทีเดี๋ยวพี่จะเลี้ยงโอโฮเด้งเธอ
ไป <laughs>
หรือชายสี่ไหมล่ะ
ใช้สีแบบมีแก้วเหรอ
หมึกไข่กิโลสามร้อย โอ้หมึกไข่กิโลสามร้อยก็พอซื้อนะ
อืมตัวใหญ่มาก
อืม หมึกทะเลไข่หมึกทะเลเนื้อ ปูม้าจ้ะ
ปูม้าปูปู
แต่ว่าถ้ามาแถวนี้ต้องไปกินที่ ตลาดอะไรนะ
พาไปกินหอยยำหอยนางรมเจ้านั้นหน่อยนะ
ที่ไหนอ่ะ
ที่ใส่ไอ้นั่นเยอะๆอ่ะที่พี่เคพาไปต่อคิวอ่ะ
อ๋อเออตอนนี้ดิ้งได้เยอะ
เหรอ
และคิวไม่เยอะตอนนี้
โอ้อยากกินอ่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปจอดนอนแถวนั้นตรงนั้นเลย วันนี้เราจะประหยัดแบตเตอรี่เราไว้ครับเพราะว่าพรุ่งนี้เราจะ ใช้ พลังใช้แบตเตอรี่แบบมหาศาล เพราะว่าที่นี่นี่เปิดแอร์จะเปลืองไฟมากครับเพราะอากาศมันไม่ค่อยเย็น
อากาศมันร้อนเนาะ
แกมันร้อนแต่ถ้ารถตู้เนี่ยเอาไปจอดนอนแถวทางภาคเหนือนะได้สามสี่คืนแอร์ไม่หมดครับ
มันใจ นี่เขาทำอะไรนี่ เจ๊งเอาใหม่ๆ
แจงรอนแจงรอน
เขาเรียกแยงรอนค่ะ มันคือมันกุ้งมันปูเหรอ แยงรอนค่ะ ไม่ใช่ทอดมันกุ้งค่ะ <laughs> มันนอก
เขาก็เขียนเธออ่านภาษาไทยไม่ออกเหรอ
ไม่เลยอยากรู้ว่าที่เขาทำน่ะมันมันเป็นแป้งผสมมันปูหรือว่าอะไรเหรอ
อ๋อนึกว่าเธออ่านภาษาไทยไม่ได้เสนียงนอง เสนียงบ้อง
ไม่อยากรู้ว่าเขาขั้นตอนของเขาทำมีมีมันปูมันกุ้งผสมในนั้นเหรออะไรอย่างเงี้ย
ปลาจวดปลาแดดเดียวก็มีเดี๋ยวฝั่งนี้ นึ่งฟรีจ้ะ
อืมมีการนึ่งให้ด้วยหอมมาก
นะนึ่งกลิ่นนี่เลย
นึ่งฟรีนึ่งฟรี
ยังอิ่มๆอยู่นะโอ้นี่เอาหอยนางรมไหมเธอชุดใหญ่เดียวถุงละร้อยเนี่ย
ถึงร้อยไหม ไปยำเหรอ
เอาไปนั่งกินริมชายหาดเดี๋ยวนั่งรถตู้อะ
เราจะไปกินร้านนั้นอยู่
ร้านไหนอะ
ร้านที่ไหน
ร้านไหนอันนี้บางแสนนะไม่ใช่พัทยานะ
อ้าวเหรอ
เธอจะไปกินร้านไหน
มันอยู่คนละร้านเหรอ
อันอันนั้นต้องพรุ่งต้องพรุ่งนี้กับพัทยาด้วยนะ
มันอยู่ไกลกันเหรอ
คืนนี้เราจะนอนบางแสนครับคืนนี้
เกือบ
คืนนี้เขาบอกว่าเป็นเรากำลังหา search หาคำว่า ที่นอนแคมปิ้งบางแสนนะเขาก็แนะนำให้ไปเกาะแหลมแท่นนะ โอ้โหหอยแครงยักษ์
มันเหมือนมันปลาอู้
อืม
เด่นอะไรนี้ไหม
สองลูกโลมั้งเนี่ย
ฮะ
ประมาณสองลูกกิโลนะคุณยอน
เอาไปทำยังไงกินนี่มันจะเหนียวไหมเนี่ย
ไปอาป่าไหมเธออยากกิน
ป่าเหรอ
เธออยากกินอาหารทะเลสดไหมตอนนี้ร้านอาป่ามีกุ้งมังกรนะ
เหรอ แล้วเราไปไหม
อาป่ากุ้งเออ
ไปไหมอาป่าไปไหม
ขากลับไหมไปอาป่าไหม
แล้วก็มันมีอะไรนะใน ติ๊กต็อก ที่กินแล้วตักกุ้งสดๆออกมากินได้เลยอ่ะ
อาป่านี่ก็มีหมดแล้วนี่ ลูกโอ่งเอ้ยโอ่งอ่ะไอ้ครกครับ ครกเนี่ยเชื่อไหมเดือดร้อนเงินมาเอาไปเข้าโรงจำนำได้นะเนี่ยเนี่ยลูกที่พันเอ็ดเลย จริงๆมันมีโรงรับจำนำบางที่รับจำนำครกพี่เคยดูข่าวอยู่
จะให้เท่าไหร่ เขาจะให้เท่าไหร่อะ
ก็ให้สองร้อยสามร้อยก็ยังดีก็คุณซื้อไปเนี่ยสมมติว่าลูกใหญ่ในพันเอ็ดเนี่ยคุณร้อนเงิน
เนี่ยพอดีพอดีเลยนี่
คุณเอาไปจำนำสองร้อยโอ้สี่ร้อยเหรอ
ร้อยเลยเหรอ
อ่างศิลาเนาะ
อยากได้ไปตำน้ำจิ้มซีฟู้ด ไปดูซิไปเดินพาไปเดินดูท่าเรือหน่อย
เออเสื้อแขนยาวพี่ก็อยู่ในรถสีขาวนั่นน่ะ
อืม
รถ รถฟอร์จูเนอร์นั่นน่ะ ไม่มีแจ็คเก็ตนี่กลับไปนี่
จะได้หรอกเปลี่ยนผิวบ้างจะได้
สุมาลีโอ้โหนี่หอยนางรมแบบกำลังเก็บมาใหม่เลยเธอ
นะผมมีรถให้ดูดูนะป้ายแดง
โอ้โหถุงนี่ ถุงนี่สาใจเลยนะ
ถุงเท่าไหร่เนี่ย
ค่ะอันนั้นโลนึงค่ะ อันนั้นเพิ่งแกะ
โอ
เพิ่งจะ
้
อืม
ตั้ง
นี่ดู
เพิ่งจะตั้งโอ้
อ๋อขายตอนเย็นเหรอครับ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เขาเขาขายไปหมดแล้ว อันนี้คือเอาขึ้นใหม่
อ๋อ
อ๋อ
จ้า
เออขึ้นใหม่
โลเท่าไหร่นะครับที่นี่
ค่ะกิโลสองร้อยแปดสิบจ้า
กิโลสองร้อยแปดสิบบาท
ใหม่ๆเลี้ยงเองไม่แช่น้
เลี้ยงเอง
นี่เรียกเองเนี่ยเห็นไหม
ำค่ะ
โอ้ตรงนั้นนั่นน่ะที่เขาปักปักกันนู้นเหรอครับเนี่ย โอ้ตรงตรงนี้ในรถเข้ามาได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงไหมครับ
ไม่ยากไม่ค่ะปิดสองทุ่ม
ปีสองทุ่ม
อืม
ยี่สิบสี่ไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวของหาย
อ๋อ
จ้า
จ้ะ
เออมามาแวะมา
นึกว่านี่ก็จะได้มาจอดตรงนี้เลยเนี่ยนะ
จ้าจอดนี้ค่ะไม่คิดเลย
แต่เวลาเขาจอดนอนนี่ตรงไหนคะ
คะ
เวลารถเขาจอดนอนจอดแคมปิ้งกันอย่างเงี้ย
อ๋อตรงนู้นก็ได้ไอ้ตรงนั้นน่ะทะเลเหมือนกันหน้าหน้าหน้าเทพหน้า
เวลาจอดรถ
อ๋อ
หน้าหน้าตลาดประมงก็
ตรงนั้นเลยใช่ไหมคะ
เออไม่ต้องกลัวขโมยอะไรไม่มี
แล้วตอนเช้ามีตลาดตลาดที่ขายอาหารทะเลสดๆแถวนี้มีไหม
เนี่ยแหละค่ะน่ะประมงอ่ะประมงพื้นบ้านเขาเปิดเช้า
อ๋อ
เช้ามืดเขาเปิดละ
อ๋อ
คือคือนอนตรงนี้เลย
นอนตรงข้างหน้าข้างหน้ากลางแคมป์ได้เลย อ่า
อ๋อ
ครับ
มันเป็นปูแบบเนี้ยเนี่ย
ครับครับแล้วก็ตอนเช้ามาก็มีแต่อาหารทะเลตรงนั้นเลย
อ่ามันก็มันต้องรอเวลาให้แม่ค้าออกตอนเช้า
กี่โมงดีครับ
แต่ถ้าจะกินเช้าก็ต้องไปบางแสน
อ๋อ
อ่า ต้องไปบางแสน
แต่ว่าอาหารทะเลที่เขามาขายเองผมมีรถผมมีอุปกรณ์ในการทำไงมีตรงนี้มีขายไหม
อ๋อมีค่ะตลาดพื้นเมืองเลยไอ้พื้นบ้านเลย
โอ้
นั่นแหละพี่ก็ไปซื้อหมึกซื้อกุ้งมาต้มกันเอาเอง
โอ้ดีเลยดูเลยดีเลย
จ้าขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ
โมงก็ของเยอะแล้วค่ะ
จ้ะเจ็ดโมงนะโอ้พอดีเราตื่น เออดีนะไหนตรงนี้เหรอเธอ ตรงนี้นะ
นี่นี่นี่ตลาดตรงนี้แหละ
เออ เนี่ยตอนตรงตรงนั้นมันจอดนอนได้ครับแล้วนี่บรรยากาศอย่างนี้เลยนะ นี่
ปลาซื้อปลา
เออ หินนั่นน่ะหินจากเอ่อ
อ่างศิลา
หินอ่างศิลา อ๋อ
ไปหมด
<laughs> โอ้
อะไรนี่
เก๋าครับ
ไอ้เก๋าเป็นๆเลย
เก๋าเป็นๆนะกิโลหกร้อยห้าสิบบาท
นี่ก็ประมาณสามร้อย
เรามาทะเลรอบนี้เราต้องจัดหนักแน่นอนครับแต่ว่าใจเย็นๆก่อนเพราะว่าเราเพิ่งมาถึงแล้วเราก็ยังไปกิน ไปกินร้านอาหารนั้นมา อี พี สองอ่ะนะครัวต้นโพ
จ้า โอ้อร่อยมาก
ยังอิ่มมากอยู่เลยครับก็เลยยังอิ่มอยู่ก็ยังใจเย็นแต่ว่ามารอบนี้จัดเต็มแน่นอนครับรับประกัน
ใครใครได้ไปกินร้านโชว์
นี่ เนี่ยอันนี้เยอะๆนะเธอเนี่ยร้อยหนึ่งนี่
ไปซื้อ
เออ เอาดิเอาไปสัก
ก็ถุงนึงเนาะ
แล้วไปทำตรงไหนเนี่ยเธอ
ไม่รู้ เอาเราไปแคมปิ้งตรงนั้นไหม
เออ ชุดชุดหนึ่งครับอันนี้มีผักมีน้ำจิ้มอะไรเลยไหม อ๋อจ้ะเอาเนี่ยชุดหนึ่ง ชุดไหนก็ได้ครับเหมือนกันเลยมั้ง อ่า
หูผักกระเฉดตัวสวย
อ่า อ๋อถ้าเอาเขาเขาก็จะเอาน้ำออกให้ก่อนนี้เหรอเอามันหนักไว้เนาะ
ก็ไม่รู้จะเอาไปทำไม
เออ ไม่หิ้วไปถึงที่รถได้บอกโอ้รู้เอามาทำไมน้ำเยอะขนาดนี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมอ๋อเออ แต่ถ้าพี่เขาเอาใส่ถุงเล็กอย่างนี้คนก็ไม่ซื้ออีกนะ
ไป
<laughs> ก็ต้องเอาใส่ถุงใหญ่ๆ
พ่อค้านะ
เออ มันแพงนะหอยหอยนางรมแบบสดๆครับนะมีน้ำจิ้มมีอันนี้ให้ มีกระเฉดให้เดี๋ยวไปยำกินในรถเลยเนาะ สตาร์ทรถกินเลย
นั่นแน่
เออเดี๋ยวพี่เอาโต๊ะออกแคมปิ้งออกมาอ๋อ พี่อุตส่าห์โทรเรียกเธอนั่งเครื่องมานี่พี่เธอไม่จ่ายพี่เหรอขอบคุณครับ กองกลางไปไหนกองกลางเอาออกมาบ้างสิเงินกองกลางอ่ะไปทางนู้นหน่อย
โอ้เขาเขาไม่ให้น้ำพริกเผาเราเหรอ
ไม่ไม่ให้หรอกเอาอยากเอาก็ซื้อเอาแล้ว นี่ปลาจวดนะครับ ปลาจวด
นี่ไปทอดนะทอดแล้วก็จำ
เออเนาะทอดกินกับน้ำพริกเนาะ ปลาจวดโอ้ปลาเค็ม
ปลา กินได้ทั้งตัวเลย
จ้ะ อินทรีเค็มโอ้ปลากุเลาก็มีครับ แมงเออนี่อร่อยนะมันชื่ออะไรรู้พี่จำไม่ได้นี่อะไรนะครับอย่างนี้
ปลาหวานริวกิวครับผม
ปลาหวานริวกิวที่ไข่ปลาริวกิวนั่นเหรอครับ
มันเป็นไข่ปลาเรียวเซียว
อ๋อนั่นริวกิว <laughs> คนละอย่างกัน เออ
อยากกินเหรอ
เอาไปทำเอาทำอะไรกินครับอย่างนี้
ทอดได้ย่างได้
อ๋อ
ทอด
มันยังไม่สุก
ขายขายยังไงครับนี่
ขีดละห้าสิบบาทครับ
โลห้าร้อย
ใช่
อืม ไข่ปลา ก็แปลกดีนะเอาไปย่างไงนะมันก็คล้ายปลาหมึกเลยพี่เนาะ
อืมเป็นปลาหวาน
จะออกหวานหวานมั้งหรือว่า
อืม เอาไหมเอาเอาไป
ไม่
อยากกินไหมล่ะ
ไม่อยาก
ไม่อยากนะขอบคุณนะครับ ปลาปลา ปลากด
เป็น
เออปลาดุกทะเล ปลาดุกทะเลครับนี่
ของแท้แน่นอนนะ
จะโชว์ตัวตัวเห็นเลยเนาะ
หาทานยากมากเป็น
<laughs> นี่นะ เออ นั่นมาจากแถวนี้เหรอครับ ครับเขาบอกหากินยากกันนะปลาปลาดุกทะเลครับ
เป็น
อ่าปลาดุกเป็นๆนี่หายากเขาบอก นะ ของกินทะเลก็ อืม ผัดผัดเผ็ดปลาดุกทะเลอะไรอย่างเงี้ยนะ ไป
น่าน่า
ปูทะเลไข่ทุกตัวสามหกศูนย์ครับ
น่าไปทำผัดฉ่าจริง
อืม ปลาดุกเราไม่เอาแล้วเพราะเรามาจากเชียงรายนี่ปลาดุกเราเยอะมันจะมันก็ปลาดุกอ่ะ เอาที่มันแบบ
เอาไปดูทะเล
ที่แบบ คิดถึงพ่อพ่อแม่พ่อแม่ปิวกับพ่อนี่เนาะสมพรเนาะ เขาก็อยากมาเที่ยวทะเลมากนะเขาก็บอกรอบหน้าเจอกันทะเลเลยนะลูกนะ นี่ปูม้า
หรือว่าถ้าถ้าถ้าบินมาสักวันสองวันก็ได้อะเนี่ย
จัมโบ้ เดี๋ยวนัดเดี๋ยวนัดกันนู่นเลย ให้แม่จองตั๋วไปเจอกันที่ภูเก็ตเลยเราไปเที่ยวเกาะเกาะยาวน้อยเราดีกว่า
โอ้ลุงเด่นสองร้อยยี่สิบ
จบ อืมหอยหอยแครง กระพงครับตัวละร้อยยี่สิบร้อยสี่สิบจ้ะ กุ้งแม่น้ำโอ้ดูเขาการันตีว่ากุ้งเขาหัวมันไข่เงี้ยเธอ เขาแกะอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยฮะ
เขาขายกุ้ง
ทำน่ากินมากอะ จ้ะ เขาแกะหัวมันได้ดีมากเลย นะเก็บบรรยากาศ อี พี แรกของการมาเที่ยวทะเลนะครับใจเย็นๆพี่น้องเดี๋ยวได้กินของแซ่บๆแน่นอนเดี๋ยวผมจะพาจัด ให้คุ้มค่าน้ำมันหน่อยตอนนี้น้ำมันพี่มาถึงที่สี่พันห้าแล้วนะมาอย่างเดียวเนี่ย <laughs> รถตู้มันไปวนถึงเมืองกรุงเมืองจริงๆขับจาก เชียงรายเติมที่น้ำมันพะเยาเต็มถังมาถึงอยุธยาหมดยังเต็มถังอยู่เลย
อืม
แต่ว่าพี่ก็ไปวนในเมืองแล้วพี่ขับมาถึงนี่อีกตอนนี้น้ำมันรถเราสี่พันห้าไปแล้วครับ
โอ้ดูเขาทำน่าทานมากสามสิบบาท
สามสิบบาทนี่แมงกระพรุนยี่สิบบาท นั้นสี่สิบมือไข่เนี่ยมือกระดอง นี่มือไข่
ใครอ่ะ
โอ้มือไข่นี่สุดยอดเลย
โค้ดนะคะ
พี่อิ่มเฉยแล้วเนี่ยถ้าพี่ไม่อิ่มนี่พี่ นี่เออหอยนางรมอย่างงี้ก็น่าทานแล้ว
อย่างนี้ก็น่าทาน
นี่ เดี๋ยวต้องหาที่พักก่อนเธอ
ค่ะได้ค่ะ
หาที่พักชิวๆเนี่ย ปลากุเลา
ปากกุเลาน้อยเหรอ
เออกุเลาน้อยโอ้กุเลาจานละร้อยเองนะ ถ้าวันไหนจะกลับจะซื้อไปฝากพ่อนะ เพราะว่ายังไงก็ต้องได้กลับไปหาพ่อเอารถไป ไปเอารถที่ที่จอดในบ้านแก จอปู ตอนนั้นมาแล้วก็จัดจอนั้นสองอันห้าร้อยนะ อะไรนะที่ที่เราไปซื้อกินอ่ะ
จออะไรนะจอ
อ่า จอแม่วันนา
เออแม่
ที่พี่จำได้เพราะชื่อเหมือนแม่พี่ แม่เอ้ยกับชื่อวันนา อ่า
กินจนจุกอ่ะ
เออ ปูแบบเน้นโคตรอ่ะ กล้ามปูมันก็แพงสมราคาเนาะ
เออ
มีแต่มีแต่กล้ามปูมีแต่เนื้อปูอ่ะ นี่ นี่ก็มาถึงชลบุรีนี่ก็อีกอย่างหนึ่งก็ดังเขาคือข้าวหลามหนองมนครับ
แซ่บเลย
อ่า ข้าวหลามหนองมน แมงผู้ห้าโลร้อยสั่งว่าถ้ามาทะเล ซื้อปลาอีฮือมาฝากหน่อยเด้อ
แล้วแกไม่เอาตัวใหญ่นะแกชอบปลาตัวเล็กๆไปดูสิ
เออ เออ ปลาอีฮือเนื้อรถตู้นอนนอนทัวร์กับครัวลุงเด่นครับนี่บรรยากาศคืนนี้เราจะนอนแถวนี้กันครับ
ลุงเด่นนอนทานละ ที่นี่มันไม่ค่อยเค็ม
คืนแรก ฮะ
ที่นี่ปลา ปลา
เขาจ้างเธอมารีวิวหรือเปล่าฝ้ายเธอพูดดีดี
มันไม่ค่อยเค็มจริง
อ่า เหมือนเขาจ้างเธอมารีวิวเลย ลองดูนี่ อ่ะรถตู้นั้นเราก็จอดตรงนี้เดี๋ยวดูก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ผู้จัดการดูก่อน จะซื้อปลาหมึกไปให้ยายทันครับ เมื่อกี้เธอซื้ออะไรมานะเธอ
นี่
อะไรฝากยายทันเนี่ย
นี่ หมึก
โอ้เป็นน่ากินนะเนี่ยดูดิโอ้น่าทานครับเนี่ย
<laughs> ยายเขาบอกยายบอกว่าบอสต้องซื้อตัวใหญ่หลายเด้อลูก
เออ นี่ตัวใหญ่เหรอนี่ของพี่เหรองั้นนะ
อันนี้ตัวใหญ่ อันนี้แบ่งครึ่ง
อ๋อเออ
<laughs> ซีมน้ำกัน
น่ากินในถุงกี่บาทอย่างเงี้ยน่ากินเนาะ
อันนี้เหรอ อันนี้ห้าร้อย
โอ้ได้เยอะนั่นน่ะ
อ่า
เนี่ย
ที่ที่จริงเขาก็ขายห้าร้อยหกร้อยแหละเขาลดให้
อืม
อันนี้นี่ถ้าปกติเขาขายสี่ร้อยห้าสิบ เหลือสามร้อยห้าสิบ
สีใสมากเลยน่ามันจะไม่เค็มอ่ะทอดกินปิ้งกินกับข้าวได้เลยเนาะ
เพราะว่า <laughs> เพราะว่าฉันไปบอกว่าพี่หนูมาซื้อที่หนูถ่ายคลิปให้พี่หน่อย
อ๋อ
<laughs> ไม่รู้ร้านไหนเราก็จำไม่ได้ อ๋อเหรอ
อ๋อเธอเป็นมิจฉาชีพเหรอไพ่
เขาบอกหนูจำได้ว่าหนูซื้อร้านนี้แหละเขามาซื้อร้านเขานั่นแหละตอนนั้นนะ
อ๋อ เออ นี่นี่นี่เธอเธอ ตรงนี้รถตู้นอน on tour เข้าไปได้แล้วมีปลั๊กไฟให้ชาร์จด้วยเหรอเจ้าของอยู่ไหมแล้วมันจะจ่ายค่าเนี่ยเพราะถ้าผมนอนตรงนี้ได้เนี่ยดู อะโลโลโลกินบะโอจีน้ำพริก
โอ้เห็นสาวแน่นอนเลยเนี่ยโอ้โห
โอ้โห เนี่ยมาเที่ยวทะเลมันต้องไปมีคู่อย่างนี้เนาะ
ขาวจั๊วะ
เออ
จั๊วะเลยอ่ะ
รักกันใหม่ๆอะไรเงี้ยมันก็น่าเที่ยวอย่างเงี้ยนะอากาศร้อนๆอย่างงี้มันก็เย็นๆอ่ะ
เฮ้ยใหม่เก่าเขากับไม่ใช่เสียงเธอ
ฮะ อะไร
ใหม่ไม่เก่าเขาก็รักกันดีไม่ใช่อย่างเธอ
อ๋อแล้วพี่เป็นไรอีกล่ะ
<laughs>
ไม่ใหญ่นี่บอกไปตัวทีบ
เธอ
บอกไปตัวทีบตัวแดน เธอยำหอยนางรมให้กินหน่อยสิไปเมื่อกี้ซื้อน้ำพริกเผามาละ โอ้โหวิวดีนะตรงเนี้ยคือถ้ามาวันจันทร์วันอังคารน่ะ มันจะเหมือนจะมีตลาดนัดที่นี่แต่เขาหยุด
เขาไม่ถวยปะ
คือ คือพี่ว่าคืนนี้ ถ้าจะมีคนมานอนกับเราแถวนี้อยู่นะเดี๋ยวเดี๋ยว
วันนี้วันอังคารเขาไม่ให้แคมปิ้งเขาให้นั่งชิวๆแต่เขาไม่ให้นอน เขาบอกแล้ววันนี้
อ๋อ พูดเลยเลยตรงนี้ไปเนี่ยใช่ที่นอนหมดเลยอ่ะติด
ใช่แต่
ไม่ไม่น่ามีปัญหาใคร
แต่นั่งแคมปิ้งได้
นี่ จอดรถอย่างนี้เลย
โอ
นี่กินข้าวในรถก็ยังได้ลมอาจจะแรงเลยนะครับเพราะว่า
้ อากาศดีมาก
ริมทะเลเนาะ ชายหาดบาง ชายหาดอะไรนะมันคิดลืมชื่อแล้ว แหลมแท่นครับแหลมแท่น แหลมแท่นครับ นี่ เพื่อนกันก็มานั่งชิวๆนี่ บรรยากาศดีๆรถตู้นอน on tour ของเราก็ นี่เลย ทำกับข้าวโอ้ ผู้จัดการจะเก็บเคลียร์พื้นที่นะครับเดี๋ยวเราจะ ที่จริงพี่มีโต๊ะแคมปิ้งนะเอาตั้งตรงนี้ได้ไหมเอาไหม
อืม ได้ได้เอาเอา
แต่แต่ว่ามันร้อนนะเธอเนาะ
เดี๋ยวมันก็เย็นแล้วเอาไหม
เออเออ
แล้วก็ไม่รู้จะไปไหนเออ
เดี๋ยวเอาโต๊ะ อืมเอาโต๊ะแคมปิ้งมาตั้งตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวนั่งกินหอยนางรมกินเล่นๆครับเดี๋ยวตอนเย็นไปหาอะไรอร่อยอร่อยซีฟู้ดกินกันนะมาแล้วครับมาเด้อยำหอยจ้ายำหอยลมแรงมากเลยเด้อ
หอยทะเล
หอยนางรมสดสดสดจริงล้างมาหลายรอบแล้วนี่ดู นี่
ใสมากเลย
เนื้อสดสดเอาไปทำเป็นหอยทอด ทำนี่แหละยำหอยนางรมนี่แหละครับไม่ต้องใหญ่มากก็ได้นี่เล็กๆเนี่ยพอพอได้เรื่องเวลาจะกินทีก็ตักนี่เลย ดูนะ
ทำใหญ่ๆเลยนะ
เนื้อเด้งๆเดี๋ยวเราจะยำเต็มนี่ครับ ก็ไม่แพงนะร้อยหนึ่ง
ใส่หมดเลยนะลุงเด่น
ใส่ไปเลยเธอ น้ำยำเขาราดลงไป ง่ายๆ มื้อแรกใจเย็นๆเดี๋ยวมีเมนูจัดหนัก จัดเต็มให้อยู่ครับ
อืมโอเคเลย
ใส่เข้าไปอีก
อันนี้คือ หอมแดงหอมเจียว
น้ำเจียว แล้วก็น้ำพริกเผาซื้อต่างหากมาใส่เลย ยำหอยเจ๊ฝ้ายจ้ะ
อืม
ยำหอยคุณฝ้ายจ้ะ
อันนี้ตัดใส่หรือเปล่าตัดใส่เลยไหม
ใส่ใส่นิดหน่อย
นี่เลยนะ
อืมที่เหลือก็เด็ดกินเอา อ่ะคนเลยเธอน้ำลายพี่แตกมากแล้วเนี่ย
เดี๋ยวจะใส่เป็นซองมัน กลับเป็นซองมัน
ใครไปปลูกกระถินที่นี่แถวไหนไม่รู้เนาะ
เนาะอวบดีมากอ่ะ
กระถินก็ปลูกดีดีเฮ็ดดีดีกระถินก็เลย
อืม
อืม
หัวปลานิล
มื้อแรกที่บางแสนครับกินแบบจุกๆอโลนี่
อ่าทอลุงเด่น
ฝ้ายหอยนางรมสด
<laughs>
โอ้
ต้องชิมดูก่อนไหมว่า
น้ำลายแตกเลยว่ะ
เราต้องใส่น้ำปลาเพิ่มไหม
เออใส่น้ำไม่ลองลองชิมดูก่อนก็ได้
เดี๋ยวคนเข้ากัน
เจ๊จิ๋วมาเด้อเจ๊จิ๋วเด้อ หอยนางรม
ชิมกันนะ
ชิมเลยไอ้เนี่ยมีช้อนอันเดียวแหละวันนี้
อยากกินด้วยกัน
ทั้งรถเนี่ยหาแล้วมีมีแต่มีช้อนพลาสติกอยู่ข้างบนบนรถอ่ะ เติมน้ำปลาไหมเติมผงนัวไหมเติมน้ำมะนาวไหม
ก็อร่อยแล้วนะ
เออ
ใส่น้ำปลาได้หน่อยนะ
อืมใส่น้ำปลาอีกนิดนึง ใส่น้ำปลาสักหน่อยนึงนะครับ เผ็ดเผ็ดเปรี้ยวเปรี้ยวเออใส่หน่อยนึง
ใส่นี่บ่ สักหน่อยเนาะ เขาต้องมาใส่อะไรให้เท่าแน่นอน
อืมอืม
นี่นะทุกคน
ได้ละ
เดี๋ยวจะใส่นี่เพิ่มหน่อย
โอ้ ใส่พริกเผาให้สะใจสะใจไปเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปกินที่พัทยาอีกรอบหนึ่ง
ค่ะอันนั้นแบบอืมจุกๆเลย
เอาแบบจุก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 
หอยใหญ่ๆจุก อาลุงเด่น แซ่บแท้
มันมันไม่ถึงเวลาอีกแล้วเนี่ยมันเย็นแล้วนะ
แล้วแต่เธอ
นี่
เขาเข้าสัญญา
นั่งกินมองทะเลไปแล้วก็นี่เลย
นี่
กินมองทะเล อืม
เอากินเลยมัดเป็นมัดเลย
อืม เออหอย หอยบางแสนก็รสชาติดีนะ
เป็นไง
เจ๊ฝ้ายหอยสด
แซ่บปะ
อืมครับ
ชอบเนาะ
ได้เลยอร่อยกว่าไปกินร้านเลย
เอาอย่างนี้คำใหญ่ๆอย่างเงี้ย
อืม
อืม อืม
อืมแซ่บแท้ป่ะ
อืม
นุ่มดีเดี๋ยวไปเอาช้อนก่อนนะ เอฟ ซี ไม่เห็นทะเล
เห็นยังไงก็เห็นได้
ย้อนแสงถ้าถ่ายไปทางนู้น อร่อยสองช้อนไปเลย ก็ก็อร่อยนะ
น้ำจิ้มเขาก็อร่อย
อืม มันก็ได้อยู่ เมื่อกี้ถามคุณลุงคุณลุงบอก ถ้าจะนอนแคมปิ้งอ่ะเลยไปนิดนึง แต่ปลอดภัยกว่านี่แต่ว่าถ้าที่นี่ถ้ามีสักคันสองคันที่เราเห็นว่ามีใครมาจอดนอนนะ
ก็นอนกับเขาได้
เราก็นอนกับเขาได้ ไม่ร้อนนะเนาะ
อากาศดีเหรอ
อากาศดีไม่ร้อนครับ ลมเย็นสบาย เขาไปปลูกกับดินยังไงให้มันยอดยาวอย่างนี้นะ
อวบดี
เขาไปเด็ดใบมันทิ้งก่อนเหรอ
มันน่าจะเป็นสายพันธุ์ของเขา
หวานมากเลยกระถินเนี่ย กินกระถินกับนางรมนี่มัน
อืม ก็แปลกอ่ะ
เชื่อไหมเวลาไปอยู่บ้านน่ะ ถ้าไปอยู่ทางเหนือพี่ไม่เคยซื้อกินเลย
ใช่
ฮะไอ หอยนางรมเนี่ยเพราะว่าถ้าอยากก็อั้นกั้นไว้ ว่ามากินที่ทะเล
เฮ้ยมันจะยากนอกกันว่าใดไหน
ถึงซื้อไปกินมันก็ไม่สดอย่างเงี้ย มันก็ไม่ถูกใจ
มันอาจจะ drop ลงจักหน่อย
เหมือนพี่เคนพี่เคนไปเที่ยวหาเราอ่ะพี่เคนก็อาหารทะเลไม่แตะเลย
อืม บ้านแก สามารถเลือกได้เนาะ
อร่อยนะ เติมพริกเผาเราซื้อพริกเผามาเพิ่ม น้ำจิ้มที่เขาให้มาก็โอเคละ
น้ำจิ้มอร่อยนะ
ใช้ได้เลย
มึงไฟกินเลยว้าย
น้ำจิ้มเขาอร่อยเลยใช้ได้เลย หวานมาก หอยเด้งๆ เต็ม สี่ตัวครับเต็มเต็มคำ ซื้อร้อยเดียวเขาให้กับกินสามมัดเลยเนาะ
อืม
กี่ร้อยเนี่ย
ดีมาก
รสชาติแซ่บดี
อืม หยอดหน่อยๆยังผมเลย
หวานเดียว หวานหอยดีหอยก็สดดีเด้งดี แตกต่างมาก
เจ๊มนเห็นเอ
อืม
แต่เราได้เจ๊เฝ้ากินเด้อ อยากกินอะไรก็กินนะ อยู่เดียนไม่ได้กินอย่างนี้
ไกลเนาะเดี๋ยวว่าจะได้เป็นพ่อคนแล้วเด้อ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวพอเขาโตมาปุ๊บ พอลูกชายโตปุ๊บ ก็จะพามันเที่ยวทะเลอันดับแรกแหละเพราะเราอยู่ทางเหนือ
แม่
นะ เดี๋ยวจะไปไหนต่อเราติดตามครับ อี พี นี้ก็มาถึงบางแสนแล้วครับผม
ค่ะ
บรรยากาศดีๆอากาศดีๆต้องไปหาเดี๋ยวพี่จะไปเติมตลาดเย็น
ไม่ร้อนไม่เหนียว
เราไปหาลานจอดแบบนี้ไหมทำกันแบบพิถีพิถันแบบ
ง่าย
กินสดๆอ่ะ ไม่เอาไม่เอาหอยนางรมไปเอาหลายๆอย่าง เมื่อกี้ตลาดประมงพื้นบ้านไงที่เราเลยมา แวะไปดูสักหน่อยเดี๋ยวจัดในช่องครัวลุงเด่นต่อเจอกันใหม่ อี พี หน้าเราสองคนขอตัวไปแล้วครับมาถึงบางแสนนะครับสวัสดีครับ
ๆขอบคุณค่ะขอบคุณ เอฟ ซี ค่ะ
เย็นดี
อากาศดีอากาศดี
แซ่บ แซ่บ
อยู่ครับนึงอยู่ครับนึงอ่ะลุงเดชเอาเอาผักกระเฉดด้วยไหม
เอานี่มานี่นิดหน่อยเลย
กินกับผักกระเฉดอะไร
อืม
ไม่ไงนี่ว่ากินผักหรอ
เรากินกับแซ่บกว่า
อืมแต่อย่างนี้ไม่อร่อยอ่ะ
อืม มันใส่ยำอย่างนี้มันไงไม่รู้มันเหมือนมันสุกมันช้ำไป
เออ
ถ้าเรากินแบบกินแต่มันไปเลยอ่ะ อ่ะ กินกับเนี่ยแซ่บ
อืม
เธอก็เด็ดแล้ว เหมือนเขาเด็ดทิ้งอ่ะ
มันรวมไม่เห็นนะ แบบ